สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ากับบ่เบาหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าดับล่างและดับหน่วยล่างเนาะจ้าเนาะดับล่างและดับหน่วยล่างเนาะค่ะ จากแนวทางของ เอ่อ เพิ่นบอกว่า พญาหงส์แดงหรือว่าแอดมรกตเนาะค่ะ แอดมรกตเพิ่นบอกว่าดับล่างคือสามสี่แปดดับหน่วยล่างคือเก้าว่าสันพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางใดอันนี้คือแนวทางของแอดมรกตหรือว่า พญาหงส์แดงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า สิบล่างหน่วยล่างของท่องหยอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ่อมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังงวดที่แล้วสิบล่างเข่าแต่ว่าหน่วยล่างบ่เข่าเนาะจ้ะมาดูหลักสิบล่างงวดสิบหกมีนาเนาะจ้ะ หกเอ่อหนึ่งหกเจ็ด หน่วยล่างคือสามสี่แปดเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้สำหรับผู้ใดมักแนวทางสิบหน่วยล่างทองหยอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ อาจารย์พี่เนาะค่ะเนาะบนล่างอาจารย์พี่เนาะค่ะมาเบิ่งอาจารย์พี่ให้อีหยังมาเนาะพี่น้อง เด่นบนว่าสั้นสองตัวเทิงอาจารย์พี่เพิ่นให้มามี เอ่อหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าหนึ่งและสามหนึ่ง ข้างล่างคือ หกสามหกเจ็ดเก้าสามและเก้าเจ็ดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของอาจารย์พี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสาวน้อยร้อยล้านว่าสั่นเนาะจ้ะ เอ่อสาวน้อยร้อยล้านไหมาเพิ่นบอกว่า สามตัวบนคือสามหกแปดห้าสี่แปดเม็ดเดียวบนคือหกแปดข้างล่างหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเน้นๆคือหนึ่งหกอันนี้คือแนวทางสาวน้อยร้อยล้านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขวิ่งนครปฐมมาแล้วงวดที่แล้วเลขวิ่งนครปฐมหลุดเนาะค่ะพี่น้องเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เลขวิ่งนครปฐมให้อะไรมาวาสันมาเบิ่งจ้าว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นเก้ามาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเลขวิ่งนครปฐมเนาะพี่น้องงวดที่แล้วหลุดเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้ว่าเพิ่นจะเดินต่อบอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสวสันจ้าเพิ่นว่าเนาะก็ขอขอบคุณแนวทางแอดพฤหัสหลายๆเนาะจ้ะ วิ่งสามมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างวสันจ้าพี่น้อง เจ็ดเก้าสาม สามเก้าเป็นตัวเน้นเนาะจ้ะตัวรองก็คือหนึ่งเก้าสาม สามศูนย์ สามเจ็ดและสามแปดจากแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะพี่น้องมากระจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปด้วยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอินทรเทวนคร มีใครเด่นล่างเหมือนผมบอนอวสันจ่าเพิ่นว่าเด่นล่างของแอดอินทรเนาะจ้ะ อันนี้คือเด่นล่างเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสี่หกเจ็ดแปดอันนี้คือแนวทางเด่นล่างเพิ่นมักกระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เด่นล่างเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอัน อาจารย์โกยเนาะจ้ะชุดเต็ม บนล่างสิบสี่ชุดแต่เพิ่นเน้นอยู่ที่สามห้า สามหก เจ็ดห้าและเจ็ดหกเด่นบนล่างเจ็ดกับหกเอิ้นเจ็ดกับสามมาสั่นเนาะพี่น้องคันผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าของเอ็ดก่อนมาสั่นพี่น้องนี้เลขดังมาสั่นนี้เลขดังมาอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าว่าสั่น อ่างวดที่ผ่านมา ดันเอาไปตรงกับเลข ขาใหญ่ว่าสั่นสองสุดว่าสั่นพี่น้องถ้ารถชุดนี้กะ เก้าสี่หาเด้อว่าสั่นจากแนวทางของแอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะขั้นมากะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางขอมาจัดให้ครับสูตรเดิมว่าสั่นค่ะพี่น้องคะขอมาจัดให้สูตรเดิม เอ่อเพิ่นบอกว่าปักหลักสิบบนของแอดวันชัยเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะปักหลักสิบมาหอดสามตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะมาดูจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเน้นๆคือหกเจ็ดสามเนาะจ้าตัวรองห้าสองแปดจวดจาดได้ค่ะพี่น้องพิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของแอดโซอยู่สูตรนี้เอาไปก้อนนะจ้าสูตรฟันอ่าแถวเดียวยังพันมาเนาะค่ะ อันนี้คือชุด อ่าบนของแอดโซยูเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าสองห้าหาสองเนาะจ้ะบ่มาหอดสามตัวเนาะมีสองแถวเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสองสามหกเจ็ดหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ขาดตะศูนย์ตัวเดียวเนาะพี่น้องอ่ะมักกะจวดน้ำเพลินเลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แอดโซยูเนาะค่ะสูตรสามตัวบนเพิ่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวิ่งบน น่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์เอกชัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ่อเพิ่นบอกว่าเด่นบนงวดนี้งวดที่แล้วห้ากับหนึ่งว่าสั่นมาหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่กับห้ามาตัวเด่นบนว่าสั่นกับพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็จวดจ้าดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพี่น้องคะดับสองตัวบน แนวทางของพี่ตูนเนาะจ้ะเลขดับสองตัวบนพี่ตูนพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลยยายยายไปสีบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ ดับสองตัวเทิงพี่น้องจ้าดูได้เลยค่ะ ผู้ใดมักเลขผู้ใดมักเลขดับจังแคปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามาครบบนของอาจารย์แปะประมาณนี้เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสี่ สาม หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์มาครบสามตัวถึงว่าสั่นกับพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักกะจังจวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนบัวใหญ่อำพลคนบัวใหญ่สิบหน่วยบนเนาะจ้ะงวดที่แล้วสิบหน่วยบนเข่าได้พี่น้องเพิ่นให้สองกับเก้าห้าและหกเนาะค่ะ เข้าหาสองเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้เก้าหกศูนย์หนึ่งมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนมาสั่นแคปหน้าจอจวดจัด เป็นแนวทางได้ก่อนเนาะจ้างวดนี้เป็นงวดแรกเนาะอย่าไปเสียมาลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสรุปแนวทางของแอดยออินเตอร์เนาะจ้ะมาเบิ่งพาเพิ่นสรุปตัวใดเนาะพี่น้อง ฟันห้ากับแปดว่าสั่นจ้ะ อ่าเด่นห้ากับแปดฟันห้าเนาะจ้ะ ศูนย์ห้าแปด ห้าสามแปด สองตัวก็คือ อ่าห้าศูนย์ ห้าแปด และสามแปดข้างล่างเด่นศูนย์กับสามฟันสามเนาะจ้ะ สองศูนย์ สามศูนย์ และสามหกฟันเน้นๆก็คือหาสามแปดและสามแปดข้างล่างสามศูนย์ตัวเดียวจวดจาดจากแนวทางของยออินเตอร์เนาะค่ะพี่น้องมากระจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า สองตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างงวดที่แล้วเข้าห้าห้าเนาะจ้ะ งวดนี้ตัดออกมาเหลือ จากตัดตัดดับออกมาแล้วเหลือ พี่น้องจ๋าเพิ่นมีหลายโตเนาะจ้ะมีสามหก หกสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม หกเจ็ด เจ็ดหก สามสาม หกหก เจ็ดเจ็ดบ่หลายดอกพี่น้องเพิ่นกลับไปกลับมาเนาะ กับพิจารณาได้เนาะจ้ะจวดจาดน้ำเพิ่นได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางอาจารย์เต๋าเม็ดเดียวเน้นๆของแท้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวทางอาจารย์เต๋าสุดนี้ของแท้เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสี่เก้าสี่หกอาจารย์เต๋าว่าสั่นพี่น้องจวดจาดฟาดเบาฟาดเบาฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะพี่น้องเนาะแอดอาร์ตเล่าให้มางวดที่แล้วเข้าห้าสองเนาะจ้าสูตรนี้เนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นมีสามศูนย์ สามหก สามสี่ สามเจ็ด หกศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หกสี่ หกเจ็ด และสี่เจ็ดเลขตารางเพิ่นก็สิมีสี่เจ็ด หกศูนย์สามแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะอ่ามาได้ทั้งเทิงเลยทั้งล่างอ่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่เห็นเห็นเพิ่นเฮ็ดให้มากก็คือมาแต่แนวทางบนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่อไอ้มันหมอลำมาสั่นงวดที่แล้วเขาหาสองเนาะเออเขาหาหาเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสี่และสองห้าบนล่างไปกลับเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่และสองห้าไอ้มันหมอลำพี่น้องจ้าคันมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดได้เลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสามตัวเม็ดเดียวของอาจารย์อุดมธัญญาหารเนาะจ้ะ เอ่อมาค่ะพี่น้อง มาปิดท้ายด้วยแนวทางของเพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าฟันตัวเดียวเลยเก้าหกศูนย์ชอบค่ะ เพิ่นไปชนกันกับแนวทางของมิสเตอร์บอลและแอดแมงปอเก้าหกศูนย์อาจารย์อุดมธัญญาหารมักกระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไปซีขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆ สุขผู้สุขคนเนาะค่ะ ว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า